สาวใจดีเลี้ยงข้าวเด็กฝึกงานไม่คิดว่าเขาคือมหาเศรษฐี แถมขอแต่งงานเพื่อทดแทนบุญคุณ ฝนตกโปรยปรายอย่างเงียบงัน เสียงหยดน้ำกระทบกระเบื้องร้านอาหารริมถนน อารยาสาวพนักงานบัญชีวัย30นั่งคนเดียวที่โต๊ะริมหน้าต่าง เธอเพิ่งเลิกงาน เหนื่อยล้าแต่ยังมีรอยยิ้ม เสียงประตูร้านเปิดออกเบาๆ เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามา เสื้อเชิ้ตขาวมีรอยยับเล็กน้อย รองเท้าเปียกฝนจนเปื้อนโคลน เขามองหาโต๊ะว่าง แต่ร้านก็เต็มเกือบหมด อารยาเงยหน้าขึ้น สบตาเขาพอดี มานั่งด้วยกันไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ชายหนุ่มลังเลนิดหนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ขอบคุณครับ เสียงเขานุ่ม ละมุน ระหว่างที่รออาหาร ทั้งสองพูดคุยกันสบายๆ เด็กหนุ่มบอกว่าเขาเพิ่งเริ่มฝึกงาน อยู่แผนกไอทีของบริษัทเดียวกับเธอ เขาดูเก้ๆกังๆเวลาใช้ช้อน เหมือนคนที่ไม่ค่อยได้กินของหรู อารยาสังเกตแต่ไม่พูดอะไร อาหารมาเสิร์ฟ เธอขอจ่ายให้เองทั้งหมด เลี้ยงเด็กฝึกงานนะคะถือว่าเป็นกำลังใจ เขายิ้มเขินๆแต่ก็ยอมรับ ฝนยังไม่หยุดตก อารยาเลยเสนอให้เขานั่งคุยรอ กลิ่นแกงเขียวหวานยังคละคลุ้งในอากาศ ไฟในร้านสลัวนวลให้ความอบอุ่น แต่ทันใดนั้น เสียงมือถือของเด็กหนุ่มดังขึ้น หน้าจอขึ้นชื่อว่าเลขาส่วนตัว เขาขอตัวรับสาย เสียงเขาเปลี่ยนไปทุ้มต่ำ บอกผู้จัดการว่าผมจะกลับบ้านช้าให้รอประชุมพรุ่งนี้ อารยาชะงัก เธอหันไปมองเขาอย่างสงสัย เมื่อเขาวางสาย เธอถามเบาๆ ว่า คุณเป็นแค่เด็กฝึกงานใช่ไหม เขานิ่งไป สายตาเขาสบกับเธอแน่นิ่ง ผมขอโทษครับ ผมโกหก อารยาหัวใจเต้นแรง บรรยากาศในร้านเย็นวาบ เสียงฝนข้างนอกเหมือนกลายเป็นเสียงคำราม ชายหนุ่มค่อยๆยื่นนามบัตรให้ บนกระดาษสีงาช้าง มีชื่อเขาชัดเจน คิรินทร์ วัชรเกษม ประธานบริษัทและทายาทเจ้าของกลุ่มธุรกิจระดับประเทศ มือของอารยาสั่น เธอไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น กลิ่นอาหารจางหายไป เหลือเพียงความรู้สึกสับสนในใจ คิรินมองเธออย่างแน่วแน่ คุณเป็นคนแรกที่ปฏิบัติกับผมโดยไม่มีเงื่อนไข ผมอยากขอทดแทนบุญคุณ เขาคุกเข่าลง หยิบกล่องเล็กๆออกจากกระเป๋าเสื้อ เปิดออกเผยแหวนเพชรระยิบระยับ อารยาตาเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัด ทุกสายตาในร้านหันมามอง เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง เสียงหัวใจเธอเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความโรแมนติก แต่เพราะความกลัวที่แล่นวูบเข้าใจกลางอก แต่งงานกับผมนะครับ เขาย้ำช้าๆ เพื่อให้ผมได้ชดใช้ทุกอย่างที่คุณทำ อารยานั่งนิ่ง เสียงฝนด้านนอกยังคงดังเหมือนเดิม แต่ภายในใจเธอปั่นป่วนยิ่งกว่า แหวนเพชรในกล่องวาววับจนน่ากลัว เธอมองหน้าคิริน เห็นเพียงสายตาจริงจังไม่แม้แต่วอกแวก คุณกำลังล้อเล่นใช่ไหม เสียงเธอเบาหวิว คิรินส่ายหน้าอย่างช้าๆ ผมไม่เคยพูดเล่นเรื่องหัวใจ คำพูดของเขานิ่งเรียบแต่หนักแน่น อารยาขำออกมา แต่เป็นรอยยิ้มที่ไม่ใช่ความสุข เราพบกันครั้งแรกแค่ไม่ถึงชั่วโมง แต่สำหรับผมมันนานพอจะรู้ว่าคุณมีค่ามากแค่ไหน เขาตอบอย่างไม่ลังเล เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน แต่เป็นฝันที่มีอะไรบางอย่างผิดปกติ ฝันที่สวยเกินจริง เสียงจานจากโต๊ะข้างๆ หล่น เธอสะดุ้ง บรรยากาศในร้านอึดอัดจนหายใจไม่ออก เธอลุกขึ้นยืนทันที ขอโทษนะคะฉันต้องไปแล้ว คิรินลุกตาม เขาเดินมาขวางทางไว้ ไม่ได้รุนแรง แต่สายตาเขากลับนิ่งจนน่ากลัว คุณปฏิเสธผมเหรอครับ เสียงของเขาไม่ดัง แต่แฝงแรงกดดันที่อารยาไม่เคยสัมผัส เธอก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก มือเย็นเฉียบ เหงื่อผุดที่แผ่นหลัง ชายหนุ่มตรงหน้าที่เธอเคยเห็นว่าใจดี ตอนนี้กลับดูเหมือนคนแปลกหน้า ในคราบของมหาเศรษฐีที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ฉันแค่ยังไม่พร้อม เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย คิรินยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นไม่อ่อนโยนเหมือนก่อน มันมีบางอย่างแฝงอยู่ ถ้าอย่างนั้นผมจะรอ แต่คุณอย่าหนีไปไหนนะครับ เขากระซิบเบาๆ แต่อารยากลับรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังจับเธอแน่นขึ้นทุกวินาที อารยาถอยหลังอีกก้าว แต่ส้นรองเท้าของเธอกระแทกขาเก้าอี้ เสียงดังกึกทำให้คนทั้งร้านหันมามอง เธอก้มหน้าหลบสายตา รู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยความเงียบ แม้เสียงฝนจะยังตกอยู่ ฉันต้องกลับบ้าน เธอพูดโดยไม่สบตา พยายามเดินอ้อมเขาไป แต่คิรินเอื้อมมือมาจับเบาๆที่ข้อมือเธอ สัมผัสเย็นเฉียบ นิ้วเรียวยาวของเขาแน่นกว่าเด็กฝึกงานทั่วไปมากนัก ผมแค่กลัวคุณหายไป เสียงของเขาอ่อนลง แต่แววตายังแน่นิ่ง อารยาดึงมือกลับ เธอกลืนน้ำลาย รู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้ายที่ตื่นไม่ได้ คุณไม่รู้จักฉันด้วยซ้ำ เธอกระซิบเบาๆ แต่ในใจเธอกำลังเต้นระรัว คิรินเงียบ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดบางอย่างอย่างรวดเร็ว ไม่กี่วินาทีต่อมา มือถือของอารยาก็ดังขึ้น เบอร์ที่โทรเข้าไม่มีชื่อ แต่เป็นเบอร์บ้านของเธอเอง เธอหน้าซีด นิ่งค้างเหมือนถูกไฟช็อต คุณรู้ที่อยู่ฉันได้ยังไง คิรินเงยหน้ามองเธอ ดวงตาคมกริบจับจ้องโดยไม่กระพริบ ผมต้องแน่ใจว่าคุณปลอดภัย หัวใจอารยาแทบหยุดเต้น ความรู้สึกอบอุ่นที่เคยมีเมื่อชั่วโมงก่อน กลายเป็นไอน้ำเย็นเฉียบในกระดูกสันหลัง เธอก้าวถอยห่าง ร่างกายเบาหวิวราวจะล้ม เสียงในหัวเธอกรีดร้องว่าให้หนี หนีจากผู้ชายที่เธอเคยคิดว่าแค่ต้องการข้าวมื้อนั้น แต่แท้จริงแล้วเขาอาจต้องการทั้งชีวิตของเธอ เธอหันหลัง รีบวิ่งออกจากร้าน เสียงฝีเท้ากระทบพื้นเปียกฝนดังก้องในหัว อากาศภายนอกเย็นเฉียบ แต่ภายในอกกลับร้อนระอุด้วยความกลัว ฝนยังตก ไหลลงมาตามหน้าผากจนเข้าตา แต่เธอไม่หยุด เธอวิ่งข้ามถนน แสงไฟหน้ารถสาดเข้ามาเฉียดร่าง เสียงแตรดังลั่น เธอกรีดร้อง รถเบรกกระทันหัน หยุดห่างจากปลายเท้าเธอเพียงไม่กี่นิ้ว คนขับตะโกนออกมาด้วยความตกใจ แต่เธอไม่ได้ฟัง เธอหอบหายใจ มองย้อนกลับไปที่ร้าน คิรินยืนอยู่ตรงหน้าประตู ใต้ร่มสีดำ ใบหน้าเขานิ่งสนิท แม้ยืนท่ามกลางสายฝน เขาก็ยังดูสงบเกินจริง อารยากัดฟัน วิ่งต่อไปโดยไม่หันกลับ ในหัวเธอมีแต่คำถาม เขาคือใครกันแน่ ทำไมถึงรู้เรื่องเธอมากขนาดนั้น และเขาต้องการอะไรจากเธอจริงๆ ลมหายใจเธอหนักขึ้น ขาเริ่มล้า เธอหยุดพักใต้กันสาดของร้านปิดตาย รอบตัวเงียบ มีเพียงเสียงฝนเคาะหลังคา เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดดูหมายเลขเมื่อครู่ เบอร์นั้นไม่ปรากฏในระบบ เหมือนมันไม่เคยมีอยู่จริง มือเธอสั่น นิ้วเลื่อนไปหาชื่อเพื่อนสนิท แต่ก่อนจะกดโทรออก ข้อความใหม่ก็เด้งขึ้นมาบนหน้าจอ อย่ากลัวเลยครับ ผมแค่อยากดูแลคุณให้สมกับที่คุณเคยเลี้ยงข้าวผม ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ เธอทำโทรศัพท์ตก เสียงกระทบพื้นซีเมนต์ดังกึก เธอก้มเก็บด้วยมือสั่นเทา แล้วเงยหน้าขึ้นช้าๆ ริมฟุตบาทฝั่งตรงข้าม มีรถลีมูซีนคันยาวสีดำ ไฟหน้ารถเปิดสว่าง และที่เบาะหลัง คิรินนั่งอยู่ มองเธออยู่ตลอดโดยไม่หลบสายตา อารยาหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บ เธอถอยหลัง แต่บ่าไปชนกับเสาร้านด้านหลัง รถคันนั้นยังไม่ขยับ แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเย็นวาบเหมือนความมืดค่อยๆไล่กลืนเธอทีละนิด เธอรีบวิ่งอีกครั้ง เลี้ยวเข้าซอยเล็กๆที่เธอคุ้นเคย เสียงฝนเริ่มแผ่ว แต่ลมกลับแรงขึ้น ไฟถนนบางดวงกระพริบ อีกบางดวงดับสนิท เธอรู้สึกเหมือนมีเงาตามหลัง แต่ไม่กล้าหันกลับไปดู เสียงฝีเท้าดังชัด เธอหยุดเงี่ยหูฟัง เงียบ เธอก้าวต่อ แต่ฝีเท้านั้นกลับดังขึ้นพร้อมกัน จังหวะเดียวกับเธอ เธอเบิกตากว้าง หันกลับทันที ไม่มีใครเธอหอบหายใจ ริมฝีปากซีด กลิ่นน้ำฝนและกลิ่นดินชื้นฟุ้งในอากาศ แต่จู่ๆก็มีอีกกลิ่นหนึ่งแทรกเข้ามา กลิ่นน้ำหอมผู้ชาย หอมเย็นคุ้นเคยจนสั่น เธอหันไปทางขวา ประตูบ้านร้างหลังหนึ่งแง้มออกเบาๆ ภายในมืดสนิท แต่มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ลึกเข้าไป เธอขยับถอย มือควานหาโทรศัพท์อีกครั้ง หน้าจอขึ้นข้อความใหม่ คุณเดินเร็วมากเลยครับ ผมตามทันไหม น้ำตาเธอเธอกดโทรออกทันที เสียงสัญญาณดังขึ้นเพียงครั้งเดียว ก่อนจะมีเสียงผู้ชายรับสายด้วยคำเดียว อารยา เสียงนั้นแผ่วเบา แต่ชัดเจนจนขนลุก เธอขว้างโทรศัพท์ทิ้ง หมุนตัวแล้ววิ่งสุดแรง วิ่งโดยไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเป็นอย่างไร ขาเธอเริ่มไม่มีแรง แต่ใจของเธอรู้เพียงอย่างเดียว เธอต้องหนีให้ไกลที่สุด ก่อนที่เขาจะมาถึงตัวอีกครั้ง เธอวิ่งไปตามซอยคดเคี้ยว เสียงลมหายใจหอบหนักผสมเสียงหัวใจที่ดังรัว รองเท้าเธอเปียกจนลื่น เกือบล้มหลายครั้ง แสงไฟจากเสาไฟฟ้าส่องผ่านใบไม้ที่ไหวกระเพื่อม สร้างเงารูปร่างประหลาดบนพื้นถนน เหมือนมีใครวิ่งตาม แต่เธอไม่กล้ามองกลับ เธอเลี้ยวเข้าทางลัดที่รู้จัก ตรอกแคบมืดและเปียกชื้น ร่างเธอถลาไปชนกำแพงด้านข้าง ปูนเย็นเฉียบติดผิวหนัง เสียงฝีเท้าข้างหลังดังใกล้ขึ้น แต่เมื่อเธอหยุดกลับเงียบสนิทอีกครั้ง ความเงียบทำให้เธอแทบบ้า เธอกัดริมฝีปาก กลั้นน้ำตา พยายามรวบรวมสติ เธอหยิบกุญแจบ้านออกมา มือสั่นจนไขไม่ถูก เหล็กกระทบลูกบิดดัง แกรกแกรกเสียงที่ตอนนี้ดังราวระฆังตาย ในที่สุดประตูก็เปิดออก เธอปิดประตูดังปัง หมุนกลอนล็อกทันที บ้านมืดสนิท เธอพิงประตู หอบหายใจ นิ้วกดสวิตช์ไฟด้วยแรงเฮือกสุดท้าย แสงไฟห้องนั่งเล่นเปิดขึ้น อบอุ่นแต่ไม่น่าปลอดภัย เธอรีบวิ่งไปยังหน้าต่าง รูดผ้าม่าน มองออกไปข้างนอก ถนนว่างเปล่า ไม่มีรถ ไม่มีใคร เธอทรุดลงกับพื้น พยายามบอกตัวเองว่าเธอปลอดภัย ว่าทุกอย่างจบแล้ว แต่เสียงหนึ่ง ดังขึ้นในบ้าน เบาช้า ชัดเจน เสียงประตูหลังบ้าน แกรก เหมือนถูกเปิดจากด้านใน อารยาชะงัก เลือดในร่างเหมือนหยุดไหล มือเธอเริ่มเย็น เธอค่อยๆหันไปมองทางห้องครัว ไฟยังปิดอยู่ เงามืดทาบยาวลงบนพื้น แล้วเสียงเท้าก็เริ่มดังขึ้น ช้าหนัก เดินมาตามทางเดินไม้เก่า บีบหัวใจเธอแน่นทุกย่างก้าว เธอเอื้อมหยิบของแข็งที่อยู่ใกล้มือ เป็นแจกันเซรามิกลายคราม มือเธอกำแน่น ขณะเสียงฝีเท้านั้น หยุดลงตรงหน้าประตูห้องนั่งเล่น ประตูห้องนั่งเล่นยังปิดอยู่ แต่เสียงลมหายใจลอดเข้ามาใต้ช่องประตู ชัดเจนใกล้มาก อารยาถอยหลังช้าๆ แผ่นหลังแนบชิดผนัง แจกันในมือเธอสั่น นิ้วเกร็งแน่นจนขาวซีด บรรยากาศภายในบ้านอึดอัด เหมือนอากาศถูกสูบออกไป มีเพียงเสียงฝนไกลๆ และเสียงเต้นของหัวใจเธอ จู่ๆเสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง ช้าหนักเหมือนจงใจ อารยา เสียงเรียกดังลอดเข้ามา เป็นเสียงคิริน น้ำเสียงนุ่ม เหมือนคนเป็นห่วง แต่ในค่ำคืนแบบนี้ มันชวนขนลุกมากกว่าอบอุ่น ผมขอโทษที่ทำให้คุณตกใจ ผมแค่อยากคุย เธอไม่ตอบ กัดฟันแน่น กลั้นลมหายใจ ใจหนึ่งอยากตะโกนให้เขาไปให้พ้น แต่อีกใจกลัวว่าเสียงของเธอจะเป็นคำเชิญ เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเสียงลูกบิดจะขยับ ดังกึกกึก เหมือนเขากำลังพยายามเปิดประตูจากอีกด้าน อารยาไต ยกแจกันขึ้น เตรียมพร้อมจะฟาดหากเขาบุกเข้ามา แต่แล้ว ลูกบิดก็หยุดขยับ ความเงียบปกคลุมบ้านอีกครั้ง เธอยืนรอฟัง ทุกวินาทีผ่านไปอย่างเชื่องช้า และประตูค่อยๆแง้มเปิดออก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงความมืดที่แผ่เข้ามา อากาศเย็นวูบ แสงไฟในบ้านกระพริบสั้นๆ อารยาก้าวถอย แต่แล้วเธอก็เห็นบางสิ่งที่พื้น กล่องเล็กๆสีดำ ถูกวางไว้หน้าประตู เธอไม่กล้าเข้าใกล้ แต่สายตายังจ้องมันไม่วางตา แสงไฟสะท้อนบางอย่างในกล่อง วาววับเหมือนเพชร เธอจำมันได้ทันที แหวนวงเดียวกับที่เขาเคยยื่นให้ในร้านอาหาร วางอยู่อย่างเงียบงัน ตรงหน้าบ้านของเธอเอง และใต้กล่อง มีกาดสีขาววางแนบอยู่ บนกระดาษเพียงคำเดียว ของคุณอยู่กับผมแล้ว มืออารยาชาไปหมด เธอขยับริมฝีปากแต่ไร้เสียง ดวงตาจ้องกาดใบนั้น ประโยคสั้นๆที่เหมือนคำเตือนมากกว่าคำรัก ของคุณอยู่กับผมแล้ว มันแฝงในบางอย่าง น่ากลัว เยือกเย็น และล้ำเส้น เธอถอยหลังอีก เหมือนกล่องนั้นจะขยับตาม ทั้งที่มันยังคงอยู่นิ่ง เสียงฝนข้างนอกเริ่มกระหน่ำหนักขึ้น เสียงฟ้าร้องดังกึกก้อง ทำให้บ้านทั้งหลังสั่นไหว อารยารีบวิ่งไปปิดประตู ล็อกกลอนแน่นหลายชั้น จากนั้นรีบคว้าโทรศัพท์สำรองที่เก็บไว้ในลิ้นชัก เธอกดโทรหาเพื่อนสนิท เสียงสัญญาณดังขึ้นหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ไม่มีใครรับสาย เธอลองอีกเบอร์ เสียงตอบกลับคือหมายเลขนี้ถูกระงับชั่วคราว เธอเริ่มหอบหายใจ มือชื้น ขาทั้งสองข้างแทบไร้แรง จู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เธอสะดุ้ง เบอร์ที่โชว์ขึ้นหน้าจอคือเบอร์ของเพื่อนที่เธอเพิ่งโทรไปเมื่อครู่ เธอรับสายทันที มิน มินอยู่ไหน ช่วยฉันด้วย แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจช้าลึกเย็นเฉียบ จากนั้นเสียงของคิรินก็ดังขึ้น เพื่อนคุณปลอดภัยดีครับ แต่ตอนนี้คุณควรมาคุยกับผมแค่สองคน อารยาทิ้งโทรศัพท์ เธอกรีดร้อง เสียงนั้นดังก้องไปทั่วบ้านที่ว่างเปล่า เธอวิ่งไปยังประตูหน้าอีกครั้ง กล่องยังอยู่ที่เดิม แต่การ์ดหายไปแล้ว แทนที่ด้วยซองใหม่ สีดำสนิท ไม่มีข้อความไม่มีชื่อ เธอเปิดออก ภายในมีเพียงภาพถ่าย เป็นรูปเธอขณะหลับในห้องนอนเมื่อคืนนี้ ถ่ายจากมุมสูง เหมือนใครบางคน ยืนอยู่เหนือเตียงของเธอเอง มืออารยาสั่นจนภาพถ่ายแทบร่วงจากมือ เธอถอยหลังชนผนัง ดวงตายังจ้องภาพตรงหน้า หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงมันชัดเจนในหัว ในภาพ เธอนอนอยู่ใต้ผ้าห่ม แสงจากโคมไฟข้างเตียงสลัว และที่น่าขนลุกยิ่งกว่า เงาดำร่างสูงยืนอยู่ปลายเตียง เธอกัดริมฝีปาก กลั้นเสียงสะอื้น คิรินเขาเคยเข้ามาในห้องของเธอ โดยที่เธอไม่รู้ตัวแม้แต่น้อย เธอคว้าโทรศัพท์อีกเครื่อง มือสั่นจนกดรหัสผิด พยายามโทรแจ้งตำรวจ แต่สัญญาณกลับขึ้นว่าไม่มีบริการ ทุกทางถูกตัดขาด ราวกับถูกบีบให้ต้องอยู่ในโลกใบเล็กนี้ กับเขา แค่เขา ทันใดนั้น ไฟในบ้านก็ดับพรึบ ความมืดกลืนกินทุกอย่างในเสี้ยววินาที เธอกรีดร้อง เสียงก้องสะท้อนกับผนังว่างเปล่า แล้วมีแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวปรากฏขึ้น จากหน้าจอโทรศัพท์ของเธอเอง หน้าจอสว่างขึ้นเอง แสดงข้อความใหม่ ผมบอกแล้วอย่าหนีผม ทันใดนั้น เสียงบางอย่างก็ดังมาจากชั้นบน เสียงฝีเท้า ช้าหนักเยียบเย็น ลงบันไดทีละขั้น ทีละขั้น เธอไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมอง หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ ร่างทั้งร่างแข็งทื่อ เสียงฝีเท้าหยุดลง หลังจากลงถึงพื้นล่าง ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนักอึ้งก็ราวกับลมหายใจถูกดูดออกจากบ้าน แล้วเสียงของเขาก็ดังขึ้นจากความมืด อารยาผมกลับมาแล้ว เธอหลับตาแน่น น้ำตาไหลเงียบลงข้างแก้ม ร่างสั่นระริก สมองตะโกนให้หนีแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงฝีเท้าเริ่มขยับอีกครั้ง ใกล้ขึ้น ช้าแต่มั่นคง เหมือนเขารู้ทุกจุดในบ้าน แม้เธอไม่เคยพาเขามาก่อน ผมไม่ชอบให้คุณกลัวผมแบบนี้นะ น้ำเสียงนุ่ม ละมุน แต่กลับเย็นเยียบยิ่งกว่าใบมีด คุณแค่ไม่เข้าใจ ผมทำทุกอย่างก็เพราะรักคุณ อารยาพยายามขยับ เธอหันไปคว้าไฟฉายจากลิ้นชัก แสงไฟสั่นไหว แต่นั่นคือแสงเดียวที่เหลือ เธอหันปลายแสงส่องไปยังโถงทางเดิน ว่างเปล่า แต่เสียงของเขายังอยู่ใกล้ เหลือเกิน เธอเริ่มก้าวถอยขณะที่ไฟฉายในมือส่องไปรอบตัว เงาเคลื่อนไหววูบวาบตามผนัง จากนั้น เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นด้านหลังเธอ เสียงหายใจชิดหลัง เธอหมุนตัวฟาดไปทันที แสงไฟสะท้อนใบหน้าเขาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่ไฟฉายจะหลุดจากมือเธอ ตกลงพื้น ดับวูบ เธอร้องลั่น ถอยหนีไปชนมุมห้อง ร่างแนบผนัง ในความมืดมิดเธอได้ยินเพียงเสียงฝน และเสียงฝีเท้าเดินวนรอบเธอ คุณเลี้ยงข้าวผมแค่หนึ่งมื้อ เสียงเขาดังขึ้นตรงหน้า แต่ผมจะเลี้ยงชีวิตคุณตลอดไป เธอกรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นสะท้อนก้องทั่วบ้าน ก่อนจะเงียบลงทันที เมื่อมือเย็นเฉียบ ปิดปากเธอจากด้านหลัง อารยาดิ้นสุดแรง มือเธอกระแทกผนัง เล็บขูดกับพื้นไม้ หัวใจเธอเต้นทีรัวเหมือนจะระเบิดออกมา มือที่ปิดปากเธอแน่นขึ้น เย็นเฉียบ แต่มั่นคงไม่สั่นไม่ลังเล เสียงเขากระซิบข้างหู ใกล้จนลมหายใจแตะข้างแก้มเธอ ไม่ต้องกลัวนะครับ คุณไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไป เธอสะบัดตัว กระแทกศอกเข้าลำตัวเขา ได้ยินเสียงอึกเบาๆ เธอวิ่งพรวดออกจากมุมห้อง มืดมิด แต่เธอจำทางได้ บันไดอยู่ข้างหน้า เธอก้าวขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้มองไม่เห็น แม้จะล้มก็ยังลุก เสียงฝีเท้าเขาไล่ตามมาติดๆ เร็วนิ่งเหมือนไม่รู้จักเหนื่อย เธอพุ่งเข้าห้องนอน ล็อกประตูทันที ใช้โต๊ะและตู้มากั้นไว้ ในห้องมีเพียงไฟจากหน้าจอโทรศัพท์ เครื่องเก่าที่เธอเก็บไว้ในลิ้นชักข้างเตียง เธอกดเปิด แสงจ้าสาดออกมา บนหน้าจอมีเพียงข้อความเดียว ประตูบานนั้นล็อกไม่ได้หรอกครับ เธอเบิกตากว้าง หันขวับไปมองลูกบิด มันค่อยๆขยับช้าๆเสียง แกรก ดังเบา ตามด้วยเสียงบานประตูถูกดันจากด้านนอก ไม้ที่เธอใช้กั้นเริ่มสั่น สั่นแรงขึ้น แรงขึ้นเรื่อยๆ เธอก้าวถอยจนหลังชิดผนัง มือเธอคว้าโทรศัพท์ไว้แน่น นิ้วเลื่อนไปที่กล้อง กดบันทึก เธอหอบหายใจ น้ำตาไหลลงบนหน้าจอ เธอยกโทรศัพท์ขึ้นส่องไปทางประตู แล้วบันทึกภาพนั้นไว้ เงาร่างสูง ยืนอยู่นิ่งๆ ในเงามืดของบานประตูที่ค่อยๆเปิดออก พร้อมเสียงทุ้มนุ่ม ในที่สุดคุณก็ยอมให้ผมอยู่ด้วยแล้วสินะ อารยานิ่งงัน กล้องในมือยังคงบันทึกภาพ เสียงหัวใจของเธอกระหน่ำดังในอก แสงจากหน้าจอส่องเห็นเพียงเสี้ยวใบหน้าของเขา คิรินผู้ชายที่เธอเคยเห็นว่าอบอุ่น แต่ตอนนี้ สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้า คือคนแปลกหน้าที่มีความรักบิดเบี้ยว รุนแรง และไม่ยอมปล่อยมือ เธอสูดหายใจลึก พยายามระงับความกลัวที่แทบทำให้ทรุด กลั้นน้ำตาไว้สุดแรง ก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงสั่น คุณบอกว่าคุณรักฉัน ถ้าอย่างนั้น ได้โปรด ปล่อยฉันไป ห้องทั้งห้องเงียบลง เวลาราวกับหยุดนิ่ง คิรินมองเธอ สายตาสั่นไหวเป็นครั้งแรก เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว แต่ช้ากว่าเดิม มือที่เคยแน่นค่อยๆลดลง ผมแค่ไม่อยากกลับไปอยู่คนเดียวอีก น้ำเสียงเขาเบา เหมือนเด็กที่หลงทาง เธอสบตาเขา แม้จะกลัวแต่ก็เต็มไปด้วยความจริงใจ การอยู่ด้วยกันไม่ใช่เพราะหนี้บุญคุณ ไม่ใช่เพราะความกลัว มันต้องเป็นเพราะความรู้สึกจากหัวใจ ที่เท่ากันทั้งสองฝ่าย คำพูดของเธอ เหมือนทำให้เงาดำในดวงตาเขาคลายลงเล็กน้อย คิรินก้มหน้า ถอนหายใจเงียบๆ จากนั้นเขาหันหลังเดินออกจากห้อง เงียบ ไร้คำพูด ไม่มีการข่มขู่ ไม่มีคำสัญญา เพียงแค่เดินจากไป เมื่อเสียงฝีเท้าของเขาหายลับ อารยาทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลเงียบ เธอกอดโทรศัพท์แน่น แม้จะไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ แต่คืนนี้ เธอได้ยืนยันหัวใจตัวเอง และไม่ยอมให้ใครกำหนดชีวิตเธอด้วยคำว่า บุญคุณ อีกต่อไป จบบริบูรณ์